ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมี
คืนหนึ่ง พระนางมัทรีทรงพระสุบิน ด้วยเทวดามาบอกเหตุว่า มีชายร่างกายกำยำ ผิวดำ นุ่งผ้าย้อมน้ำฝาด ถือดาบ พังประตูอาสมเข้ามาฉุดกระชากพระนาง แล้วควักพระเนตร ตัดแขนทั้งสองข้าง ผ่าพระอุระ ควักเอาดวงหทัยของพระนาง แล้วหนีไป พระนางตกใจสะดุ้งตื่น แล้วรีบไปหาพระสวามีถึงอาสม พระเวสสันดรทรงเข้าใจทันที ว่าเป็นนิมิตหมายบอกให้รู้ ว่ารุ่งเช้าจะมีคนมาขอพระโอรสและพระธิดา พระองค์จึงปลอบพระทัยพระนางมัทรีให้คลายจากความหวาดกลัว และบอกให้พระนางกลับไปอาสมก่อน
มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีก
รุ่งเช้า พระนางมัทรีเข้าป่าไปหาผลไม้แล้ว ชูชกก็เข้าไปหาพระเวสสันดร ซึ่งประทับนั่งอยู่หน้าพระอาสม ชาลีกับกันหาเล่นอยู่ใกล้ๆ ทันทีที่เห็นชูชก ทั้งสองพระองค์ก็สังหรณ์พระทัยว่า ชายแก่ผู้นี้ต้องมาร้าย
วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
ด้วยชูชกมีลักษณะไม่ดีอยู่ในตัวถึง18ประการคือ มีเท้าใหญ่คดโค้ง
ติปารมีสัม
เล็บเน่า
ขันติอุปปา
คางยาน
สัมปันโน ขันติ
ริมฝีปากบนห้อยลงหุ้มริมฝีปากล่าง
สัมปันโน เมตตาไม
น้ำลายไหลออกจากกระพุ้งแก้ม
มุทิตาอุเบกขา
มีเขี้ยวงอกออกมาสองข้างอย่างเขี้ยวหมู
อิติปิโสภะคะวา สัจจ
จมูกหัก
มีสัมปันโน
ท้องใหญ่
อุปปารมีสัม
หลังโกง
สัจจาปรมัตถป
ตาเข
สัมปันโน
หนวดแดง
ตรีกรุณามุทิตาอุเบก
ผมแดง
มีสัมปันโน
เส้นเอ็นขึ้น
ภะคะวา อธิฐานปารมี
ตกกระไปทั่วตัว
อธิฐานอุปปารมี
ตาเหลือง
ปันโน
คอหลังสะเอวคด
ปารมีสัมปันโน
ข้อเท้าส่งเสียงดังในเวลาเดิน
กรุณามุทิตาอุเบกขา
มีขนขึ้นตามตัวเหมือนขนหมู
อิติปิโสภะคะวา เมตต
ชาลีกับกันหากลัว จึงลงไปซ่อนตัวอยู่ในสระบัว แม้พระเวสสันดรจะทรงอาลัยพระโอรสและพระธิดาเพียงใด ก็ต้องตัดพระทัย เพื่อพระสัมโพธิญาณ อันจะยังประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ ยิ่งกว่าสุขของพระองค์เอง จึงเรียกทั้งสองพระองค์ขึ้นจากสระบัว แล้วประทานให้ชูชกไป โดยตั้งค่าตัวไว้ว่า ชาลีจะพ้นจากความเป็นทาสได้ ต้องให้ทองคำพันลิ่มแก่ชูชก ส่วนกันหาเป็นหญิง จะพ้นได้ต้องให้ของอย่างละร้อยแก่ชูชก คือทาส ทาสี ช้าง ม้า โคอุสุภราช และทองคำอีก100 ลิ่ม เมื่อชูชกพากันหาและชาลีไปแล้ว พระอินทร์เกรงว่าพระนางมัทรีจะเสด็จกลับจากป่าเร็วกว่าปกติ จึงให้เทพยดา3 องค์ แปลงกายเป็นราชสีห์ เสือโคร่ง และเสือเหลือง มานอนขวางทางเสด็จกลับ จนค่ำจึงหลีกทางให้พระนาง
เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง